สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาดูกล้าเนาะ อุ้ย แตกงอกแล้วครับ FC กำลังแตกงอกออก โอ้ ออกเร็วจริงๆ เนาะ FC เนาะ วันนี้ก็ <coughs> อยู่ วันนี้ก็ไปดูช่างพงไถนา ปรับปั่นนานะครับ FC เนาะ ก็มา ทีนี้วันนี้เขาก็มาส่งยางพาราเนาะ ส่งต้นยางพารานะครับ โอ้ย ก็นี่ ก็เอาดูเขาเอายางลงเนาะ เรียงจัดเรียบร้อย เหลืออีกนะครับ FC วันพรุ่งนี้เขาก็จะมาส่งใหม่เนาะ ก็นี่ครับ ข้าวที่หว่านเนาะ หว่านทำเป็นต้นกล้า ออกแล้วครับ FC ออกแล้วก็เริ่มเห็นแล้วครับ FC ขาวๆ เนาะ นี่ครับ ก็ส่งยางเสร็จเรียบร้อย ยังไม่หมดนะครับ FC วันพรุ่งนี้เขาก็จะมาส่งใหม่เนาะ เพราะว่ามาส่งหลายเจ้า มาส่งเยอะอยู่นะครับ FC ก็มันเหลือก็เอามาลงอยู่ตรงที่บ้านแม่มาต่อยเนาะ บ้านน้องสาวนะครับ FC ก็มานี่ นี่เจ้า โอ้ เมื่อวานนี้ก็เอาน้ำออกจากกล้านะครับ FC เพื่อให้มันออกงอกเนาะ แช่ไว้ 2 วัน 1 คืน นี่ที่นานะครับ พี่ ตะกี้นี้ก็ฝนตกนะครับ FC ฝนตก ก็ไม่ตกแรงครับ FC แต่ไม่นานเนาะ โอ้ ช่างพงทำอะไรงุบๆ อยู่ตรงนู้น สงสัยเลี้ยง เอาหัวอาหารให้หมูเนาะ เนี่ย ช่างพงทำอยู่ตรงคอกหมู งุบๆ อยู่นะครับ FC ก็บรรยากาศก็หลังฝนตก ร้อนเลยครับ FC โอ้โห ฝนตกมาร้อน กลางคืนมาหนาวนะครับ FC บรรยากาศช่วงค่ำ วันนี้ก็สงสัยจะเป็นวันพระเนาะ เพราะว่ามันได้ยินเสียงพระตีกลอง ตีกลองเย็น ตีกลองแลงเนาะ บ้านผมเรียกนะครับ FC ตีกลองแลงเนาะ นี่บ้านผมเนาะ ก็นี่ภูเขา วิวต้นไม้ โอ้โห สุดยอดแล้วครับ FC บรรยากาศเนาะ เย็นสบายนะครับ FC ลงมานั่งอยู่ตรงศาลาริมน้ำเนาะ นี่ครับ ฝนตกมาก็ร้อนอยู่ ทีนี้ วันนี้ก็ครึ่งวันไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ FC รอต้นยางที่เขาจะมาส่งเนาะ ก็มาส่งแล้วครับ FC ยังไม่หมด ยังไม่หมดเนาะ วันพรุ่งนี้เขาจะมาส่งใหม่นะครับ FC อยู่ที่บ้านนี้ นี่ กล้าก็เริ่มแล้วนะครับ FC เริ่มออกงอกแล้ว ออกยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ บ้านผมหลังนี้เนาะ ด้านโน้นไปฝั่งบ้านผมไปก็จะเป็นบ้านแม่มาต๋อย ก็ลงมานั่งถ่ายคลิปให้ FC ชมบรรยากาศเนาะ น้ำอยู่ที่สระก็เอาลงจากน้ำฝนเนาะ ลงมาจากนาที่หว่านกล้าเนาะ เอาออกเมื่อวานนี้เนาะ ขุดออก เอาน้ำลงสระไว้นะครับ FC เผื่อวันหลังเนาะ ได้ทำนาก็จะเอาน้ำอยู่ตรงสระนี้นะครับ FC ขึ้นไปดูดขึ้นไป หรือว่าใช้เครื่องสูบน้ำเนาะ สูบขึ้นไปใส่ที่นา แล้วก็ปั่น ปั่นเสร็จก็จะดำเนาะ ส่วนน้องก้อยก็เลิกเรียนแล้วนะครับ FC อยู่ที่บ้านโน่นนะ มาแล้ว ก็เลิกเรียนแล้ว ส่วนแม่น้องก้อยก็ไปดูแลไร่ สงสัยไปใส่ปุ๋ยมันนะครับ FC เพราะว่าเห็นเอาปุ๋ยเนาะ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ที่บ้าน บรรยากาศที่บ้าน ที่ศาลาริมน้ำเนาะ เมื่อวานนี้ก็รอทั้งวันนะครับ FC รอเขามาส่งต้นยาง เบี้ยยางเนาะ ไม่เห็นมานะครับ FC นัดแล้วนัดอีก วันนี้เห็นส่งเรียบร้อย ก็เหลือไม่เยอะนะครับ FC เหลือ 400 กว่าต้นเนาะ เขาจะมาส่งวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ก็จะขึ้นดูแล ขึ้นดูไร่ดูสวนเนาะ ช่วงเช้า อาจจะได้ขึ้นหรือไม่ได้ขึ้นก็รอดูนะครับ FC นี่ บรรยากาศภูหลวง ต้นไม้ก็เริ่มเขียวแล้วละ เขียวแล้วครับ FC เริ่มใบไม้เริ่มหนาขึ้นหนาขึ้นแล้วทีนี้ ก็ไม่ได้ขึ้นไปหาอยู่หากินเนาะ ช่วงนี้นะครับ FC ไม่ได้ไปหลายวันแล้ว ไม่แน่นะครับ FC วันนี้ วันพรุ่งนี้เนาะ อาจจะขึ้นไปหาอยู่หากินที่บนเขาเนาะ โอ้ย นี่แหละ บรรยากาศที่บ้านนอกคอกนานะครับ เอฟซี แบบนี้แหละ ค่ำมาก็หุงข้าวเนาะ แถวบ้านผม หุงข้าว ทำกับข้าวเนาะ ค่ำๆ ขนาดเวลานี้เนาะ ช่างพงถอดเสื้อเลย ร้อนเนาะ ถอดเสื้อยืน ไม่ใช่เดินเนาะ ยืน มองดูนาเนาะ ที่ยังไม่ไถ บ้านผมเรียกว่าไถฮุด ยังไถฮุดยังไม่เหลืออยู่หนึ่งแปลงเนาะ ก็เหลือไม่เยอะนะครับ เอฟซี เดี๋ยวก็วันพรุ่งนี้ก็อาจจะไถหรือว่ารอดูวันศุกร์ วันพรุ่งนี้วันพฤหัสเนาะ โอ้ วันพรุ่งนี้วันพฤหัส วันศุกร์ วันศุกร์กลับไปกับช่างพง ไปอุดรเนาะ หรือว่าอำเภอสามหมอนะครับ เอฟซี ไปทำขายกยอ หรือว่าสะดุ้งใหญ่นะครับ เอฟซี ทำยังไม่เสร็จเนาะ ก็ต้องไปแล้วครับ เอฟซี ไม่งั้น เห็นได้ยินว่าพ่อดองเนาะ โกรธแล้วครับ เอฟซี ทีนี้ไม่ไปทำให้สักทีเนาะ แล้วก็มัน งานมันเยอะนะครับ เอฟซี โอ้ ก็เลยไม่ว่างเนาะ ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ ช่างพงไม่ค่อยว่างเนาะ ก็เลย งานมันเยอะ ก็เลยไม่ว่าง ไหนจะอยู่หากินเนาะ หาอยู่หากิน ไหนจะทำไร่ ไหนจะปักหลักยาง โอ้โห ไหนจะไปปั่นนารับจ้างเนาะ โอ้ วันนี้ก็ไปรับจ้างสองเจ้าเนาะ ของตาชาญกับของพ่ออะไรไม่รู้ ลืมแล้วคนหนึ่ง ก็ไปเอาโซ่เอาอะไรไปให้ช่างพงเนาะ กลัวรถติดก็เลยเอาถือไปไว้นะครับ เอาไปส่งเนาะ เอาไปให้นะครับ เอฟซี อยู่ที่บ้านกกอกนู่นนะ ก็เลยไม่ได้ถือโทรศัพท์ ลืมนะครับ เอฟซี ลืมถือคลิป ลืมถือโทรศัพท์ไปเลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ